เอา สวัสดี
สวัสดีครับ
Socialcam
สวัสดีโซเชียลครับ
วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้อยู่กับไอ้นนท์
ยิ้มหวาน
วันนี้รีวิวแบบอย่างนี้รีวิวแบบใหม่ไอ้เหี้ยเมื่อยคอแล้ว รีวิวอะ
รีวิวอย่างเงี้ย
มันต้องอย่าง
โอ้โห ผมว่าเอ็นยึดคอเนี่ยกลับไปอยู่เงี้ย
นี้มานี่มานี่ไอ้สัตว์
<laughs>
นี่ ไอ้เหี้ย แม่ง ไม่เคยเขาเรียกว่า ไม่เคยมีการพัฒนาเดี๋ยวนี้คนอื่นเขารีวิวกล้องหลังเรารีวิวกล้องหน้าลำบากนิดนึงแต่ว่าเราก็ได้Multistrada 1200 S ปี
1200 S
2015 จอสี
15 ครับ จอสีแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยเมื่อยว่ะกูดูแล้วเมื่อย
จริง
กลับ
กลับดีกว่า
ได้ไหม
อ้าวแบบเนี้ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องหน้ามันรู้สึกว่าสดใสกว่าว่ารูรับแสงมันกว้าง
ใช่ ใช่ครับ
เบิ้ลทำไมวะ เบิ้ลทำไม เบิ้ลติดเบิ้ลติดเบิ้ล
ดับเลยยังไง <laughs>
ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งเบิ้ลหน้าแม่งด้วย ช่วงนี้อารมณ์ร้อนด้วยนะ
อารมณ์ร้อน พร้อม ร้อนเพราะเหมือนอากาศนะพี่ร้อนต่ำ
ใครก็ได้ Ducati 2คันนี้ เป็นรถ Touring Adventure 1คัน
ใช่ครับ
นะนกยักษ์แล้วก็เป็นสปอร์ตจ๋าๆเลยสมรรถนะสูงอีก1คัน
ครับ
นะไล่ที่คันแรก Multistrada 1200 S ปี 2015 นะตัวนี้
ครับผม
ทำเป็นลายพิเศษเรียบร้อยแล้วแดง
ขาวดำ
โอ้โหนะมาพร้อม ท่อ slip-on Termignoni
เฮ้ยพี่ ตัวเนี้ย slip-on ก็จริงนะแต่เขาเอาพักเดิมออกนะ
อันนี้รู้
ใช่พี่
อันนี้รู้
คือแบบว่าเสียงเนี่ยสนั่นเร้าใจกว่าทุกคันที่ผ่านมาแน่นอน
แล้วที่เสียงเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรพี่
แฟดมาแล้ว
แฟดมาแล้วด้วยเหรอ
remap มาแล้ว
remap มาแล้วด้วย
200 ม้าคันนี้
ฮะคันนี้200มา
ใช่
โอ้โหเจ้าแรงไปไหนเนี่ย
remap มาแล้ว
เจ้าแรงไปไหน
กูขับโอ้โหแม่งก็โชคโค้ข้างมากรถแม่งโคตรแรงนะของแต่งก็บางคนหน้าแต่งชิวหน้าแต่งการหม้อน้ำมีแล้วนะท่อ Termignoni ยางหน้าหลังใหม่
ครับ
นะ ท้ายเดิมไม่พร้อมไฟท้ายแต่ง
โอ
นะ
้
ไฟท้ายโคโซ่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นะโซ่สเตอร์ใหม่ นะสวยเลยคันนี้ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง
สวย
นะปั๊มหน้านี่กับ Brembo เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะการ์ดแฮนด์นี่ก็
คาร์บอน
คาร์บอนเรียบร้อยแล้ว
มี
คาร์บอนเวอร์ด้วย
โอ
กระจก CRG เรียบร้อยแล้ว
้ โอ้เสียจีแท้ด้วยนะ
นะตัวนี้กุญแจ keyless กดปั๊บ
จะบอกว่า เมื่อกี้ผมลองดูปี 2015 จอสีหายากมากเลยนะพี่
อันนี้โหมดสปอร์ตอันนี้มีบลูทูธเรียบร้อยเชื่อมบลูทูธได้
มีบลูทูธ
นะโหมดการขับขี่ฟังก์ชันนี่ครบ
ครบ
นะ
ครับ โอ้
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแล้วจอนี่ปรับอัตโนมัติ
ครับ
ตอนกลางคืนนี่จะเป็นจอดำตอนกลางวันนี่จะเป็นจอขาว
อ๋อ เพื่อการสะดวกต่อการขับขี่
เห็นเสียงอย่างนี้นะเดี๋ยวดูเลย
มีไฟออกด้วย โอ้ โห
อันนี้ล็อกรอบไว้ ล็อกรอบไว้อ้าวมึงลอง
โอ้
ขึ้นไป ทำไมไม่คล่อมอ่ะ
ครับพี่ มึงเข้าเหรอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้ยสัตว์ แก้วหูจะแตก
แสบแก้ว แสบแก้วหูเลยอะ
แก้วหูจะแตกไอ้นนท์ ที่มันโคตรแรงโคตรโหดอะ
จริงพี่โหดจริงผม
ไฟแม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ backfire นี่แม่งสุดๆอะนะเอาคันนี้ ที่อื่นขายเท่าไหร่ 400,000 380,000 390,000
มี3กว่าพี่3กว่ามีเห็นแน่นอน
วันนี้เอาไปแค่นี้พอ
เท่าไหร่พี่
349,000 บาท
349,000 บาท
คันต่อไป
959
Panigale 959 แท็ก Evo ท่อ Akrapovic ออกล่างแล้วครอบคลัตช์ใสเรียบร้อยกันล้มมีแล้วปั๊มหน้าหลัง Brembo สภาพแบบนี้เรียกว่านางฟ้า
ครับ
นี่ สีเดิมเนี่ยเป็นสีแดง
ใช่
เจ้าของแม่งไป wrap สีแดง
แดง สีแดงสีเดิมนี่คือสีแดง
แล้วก็ไป wrap สีแดง
สีแดง
เขาถามพี่ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรก็ ผมกลัว สีแดงมันเป็นรอยก็เลยไป wrap ไว้
โง่
แต่ก็ wrap เป็นสีแดง
แทนที่พี่จะแลบเป็นสีแดงเดิมนะ แต่ความจริงอะมันหาทำยากนะพี่ สีแดงเนี้ย
พี่ก็เลยถามมาอย่างเงี้ย พี่ รถพี่สีแดงพี่ wrap แดงพี่แกล้งบ้า
<laughs>
พี่แกล้งบ้า เขาตอบว่าไงวะ
บอกพี่ ครับ
เจอได้
เจอได้
ไอ้กูรีบกดวางสายเลยนะ
<laughs> เจอได้
นะเอาของครบนะ หล่อๆบางคนหน้าหลังคาร์บอนแล้วนะ
ครับ
โช้คเชิร์ก sub tank สวยงามตามท้องเรื่อง
เจอ
นะ
อารมณ์มีครอบคัดใสดูขบาย
กันสุ ครบเลยแหละ นะ
ที่เด็ดตรงมีกระจก <coughs> ไม้ 17,000
โอ้โห 17,000 แม่เจ้า
หาได้จากไหน
แม่เจ้า
ท่อคาโปวิกด้วย
เฮ้ย เอาเว้ย
จังหวะสามช่าก็มา
นี่รถอิตาลี แต่จังหวะการเบิ้ลเนี่ยยังติดแบบว่า ลูกทุ่งไทยบ้านอยู่
ลูกทุ่งไทยบ้าน
คันนี้เอาราคาพิเศษไป
ราคาไหนพี่
เอาราคาพิเศษไปเลย นี่ปี 18 409,000 บาท
ปี 18 49,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0-6-2-8-3-5-2-7-4-2 ครับ
เอาไง
โห
เอาไง
49,000 บาทนี่คือแบบ เล้ามากพี่
ไปนะ
ไปแล้วพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ